ก็เดินทางมาก็เจอโยมระหว่างทางเห็นเก็บฟืน ทำอะไรกันโยม ฮะ เก็บฟืนไปทำอะไร ไปใช้อ๋อ แล้วบ้านอยู่ไหนกัน
บ้านเช่าอยู่ตรงสี่แยกต้นโพเนี่ยค่ะ
เช่าสี่แยกเหรอ
ค่ะ
เดือนเท่าไหร่บ้านเช่า
1,500
อยู่กัน
หลายคนนะคะ
อยู่กัน
หารกันออก
อ๋อหารกันหลายคน
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ได้หานะคะแฟนก็ออกคนเดียวไม่เคยออกคนเดียวทำงานคนเดียว
ทำงานคนเดียวเลี้ยง เกือบ10 คนนะคะ
ทำงานคนเดียวคือใคร
แฟนหนูอะค่ะแต่ว่าทีนี้เขาเลี้ยงหลายคนนะคะหลายปากหลายท้องคือแบบ
อยู่ในบ้านเดียวกันหมดเลย
ค่ะ
เกือบ10 คน
เยอะมาก
บ้านแม่เขาด้วยไงแต่เราอยู่หนูก็อยู่กัน
อ๋อ
แต่เขาก็รับภาระเยอะอะค่ะหลวงพ่อ
แค่สี่คน
เดี๋ยวนั้นมาคุยนิดเข้าไปในนี้กว่าลบๆนี่รถเยอะ เข้าไปในร่มๆดี
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะไม่เคยไปค่ะ
เอาไหนดี เอาร่มๆอีกหน่อยเดิน ธรรมชาติธรรมชาติ ตรงนี้ร่มดี โยมใคร ที่ประสงค์จะบวชพระในวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 ที่จะมาถึง ในอีก10 กว่าวันก็รีบสมัครนะเพราะว่า วันที่ 19 บวช 9 โมงเดินรอบโบสถ์นะวันที่ 18 4 โมงเย็นก็ปลงผมนาคนะใครจะบวชก็รีบแจ้งเข้ามานะ เบอร์โทรศัพท์เลยนะ
092
092
893
893
0455
0455 ก็ตามเบอร์นี้นะใครจะ บวชก็รีบแจ้งช้าเดี๋ยวหมดเวลานะเอา
นั่งสองคนมานั่งฝั่งนี้คนนึงครับผม
เอา
มานั่งฝั่งนี้คน
อยู่คนละฝั่งก็ได้อ่ะ
ฝั่งนี้คนหนึ่งฝั่งนู้นคนนั่งนะครับ ตรงนี้แหละ
ไม่ต้องแล้ว
เอามาที่เดิมมาที่เดิม
อยู่ เดี๋ยวไม่ได้ยินไหมเข้ามาใกล้นิด นั่นแหละ เป็นไรมือเป็นไรเนี่ย
เป็นรูมาตอยค่ะ
รูมาตอยโอ้ ถ้าหนาวจะปวดใช่ไหม
มันก็ปวดได้หมดนั่นแหละค่ะแต่ว่าจะปวดหนักช่วงอากาศเย็น
นิยมคนจังหวัดไหน
ๆหนูคนชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิแล้วโยม
พี่น้องกัน
พี่น้องกันค่ะ
อ๋อพี่น้องกันแล้วโยมมีสามีไหม
มีค่ะตอนนี้ก็มี
แล้วทำอะไรสามี
แฟนเก็บของเก่าขาย
เก็บของเก่า
เขาพิการเขาตั้งแต่เขาขาขาดเขาก็จำอะไรไม่ได้ก็เก็บของขายของเก่าขายเมื่อก่อนยังไม่ขาดเขาทำงานก่อสร้างอะไรพวกนี้
อ๋อ อ๋อขาขาด
ค่ะ
แล้วไปหาได้วันเท่าไหร่ เฉลี่ย
ก็แล้วแต่ค่ะ <laughs> แล้วแต่บางวัน ไม่แน่นอน
มันไม่ถึงร้อยก็มีอะค่ะแล้วแต่ค่ะเก็บบางทีตามถังขยะเดี๋ยวนี้คนเก็บขยะมันก็เยอะอะเนาะ บางทีเราไปแบบพื้นที่ใครพื้นที่มันอะไรเงี้ย เราไปเก็บเราก็จะไปเก็บพื้นที่เขาอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะหลวงพ่อ
แล้ว โยมก็มีสามีไหม
มีค่ะ
แล้วทำอะไรสามีโยม
แฟนหนูทำงานซ่อมรถอยู่
ซ่อมรถ
ค่ะ
รถอะไรเหรอ
รถ รถรถใหญ่ค่ะ
รถอะไรรถ
รถน้ำมันนะคะ แต่หนูไม่ได้จดทะเบียนกับเขาหรอกเขาก็มีเคยมีลูกมีเมียมา
แล้วทีนี้ กลายเป็นอยู่ด้วยกันทั้งบ้าน ใช่ไหมเช่าบ้านหลังหนึ่งอยู่
ใช่ค่ะเมื่อก่อนหนูก็อยู่กับแฟนต่างหาก
ก็ไปไปมาๆค่ะ
แต่ทีนี้ว่า ตกงานไม่จะไปไหน
ตกงานพอดีน้อง
หนูก็เลยมาอาศัยพี่สาวอยู่
ช่วงนั้นหนูไม่สบายหนัก ก็เลยให้น้องสาวมาเฝ้าอะค่ะ
เอาให้รถผ่านให้รถผ่านก่อน เอาเดี๋ยวให้รถ เอา ให้รถก็ เอากล้องไปก่อน เอาโยมผ่านเลยผ่าน แล้วทีนี้ เลยอยู่รวมกัน กี่คนนะที่พูดมาบ้านหลังนี้ที่อยู่รวมกัน
ก็ไปไปมามาก็หลายคนค่ะแฟนหนูแบบเขาหา
ไม่เลยเอาอยู่ประจำ
ที่อยู่ประจำอยู่ตอนนี้อยู่สี่คนค่ะ
สี่คนมีใครบ้าง
มีห้าคนกับลูกชายหนูแต่ตอนนี้ลูกชายหนูไปเที่ยวไปเล่นอยู่ตอนนี้ถ้าเปิดเทอมก็คือขึ้นป.6 อะค่ะ
อ๋อยังเป็นเด็กอยู่
ค่ะเป็นเด็ก
ป.6 เท่ากับสี่คนคือหนึ่งสองแล้วก็ลูกชายโยม
ค่ะเป็นห้า
ห้าคนเป็นสามแล้วใครอีกสองคน
ค่ะ
หนูกับแฟน
เอาแฟนคนก็เป็นสี่แล้วใครคนหนึ่ง
ก็
แฟนหนู
เอา แฟนโยม
ค่ะ
ไปไปมามาหรืออยู่ประจำ
ก็
อยู่ประจำเขาไปทำงานแล้วก็
อยู่ไปไปมามาไปไปมามาก็เวลา นี่เขาก็ไปทำงานแต่ภาระเขาเยอะอะค่ะหลวงพ่อเขาเลี้ยงทั้ง
เขารับผิดชอบแม่เขา
เขา
อ๋อ
ด้วย
รับผิดชอบทางบ้านเขาเยอะ
แสดงว่าเขามีหลายบ้าน
ทางบ้านแม่เขาอะค่ะลูกเก่าเขาก็มีอย่างเงี้ย เขาต้องรับผิดชอบพ่อแม่เขาอีก
ตกลงของโยมก็คือสามีขาขาดหาเก็บของเก่า
ขาดเนี่ยค่ะขาด
ของโยมก็มีลูก
เขามีลูกติดค่ะ
เล็กคนหนึ่งแล้วก็
หนูก็มีลูกอีกคนนึง
สามีทำงานเอาของโยมก็มีลูกติดอีกคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ มีลูกกับแฟนเก่าคนหนึ่งแล้วกับที่อยู่ปัจจุบันนี้หนูไม่ได้มี
แล้ว ถามจริงพอเพียงไหม
ก็ไม่พอค่ะหลวงพ่อ
แล้วที่มาเก็บฟืนนี้
ไปเกาะไปหุงไปอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวมาถามจริงตอนนี้มีเงินอยู่เท่าไหร่ติดตัวติดบ้านที่ใช้เอาตามสัตว์จริงเลย
ของหนูไม่มีเลย
แล้วแฟนอ่ะ
แฟนก็ไม่มีเลย
อ๋
ก็ตอนนี้ก็มาอาศัยบ้านพี่สาวกินอย่างเดียวแค่นั้น
อ
ช่วยเขาทำหาของอะไรแบบนี้
ก็มาใส่บ้านโยม
ค่ะ
โยมก็อาศัยสามี
ค่ะ
สามีก็มีอีกบ้านหนึ่ง
ค่ะ
แล้วงานหลักโยมคืองานอะไร
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
ก็มีลูก
ค่ะ
แล้วค่าเช่าบ้านใครเป็นคนจ่ายให้
ค่าเช่าบ้านบางทีก็แฟนเขาออกให้บางทีก็ไม่พอก็ผัดผ่อนเข้าไปมั่งผ่อนเข้าไปมั่งหารายได้พิเศษมั่งก็ ผ่อนค่อยๆผ่อนเข้าไปอะค่ะ
เราแฟนโยมเขาไม่ได้จ่ายทุกเดือนเป็นก้อนนะ
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่ได้ให้เป็นเงินเป็นค่าเช่าบ้าน
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ให้ค่ะ
แล้วแฟนโยมเขาทำงานได้เงินเยอะไหม เป็น
ก็เยอะค่ะแต่ว่าคือเขาจะให้ทางญาติพี่น้องเขาเยอะกว่า ทางพ่อแม่เขาเยอะกว่า
อย่างว่าเนาะ
ถ้าจะมาให้หนูมากกว่าอย่างเงี้ย คือพ่อแม่พี่น้องเขาอะ จะว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แสดงว่า ทางสามีโยมพอมีรายได้แต่ต้องไปแบ่งให้ทางครอบครัว
พอมีรายได้ค่ะ ใช่แต่ทางนู้นเยอะกว่า
ของโยมก็คือตามสภาพ
คือเศษของเขา
เอาตัวตามสภาพ
พูดง่ายๆว่าคือเศษของเขาอะค่ะ ค่ะ
ที่ว่าเขาจะช่วยเราได้แค่ไหน สมมุตินะ ถ้าเรามีเงินเป็นหมื่นเราไปค้าขายอะไรได้บ้าง
หนูเคยค้าขายค่ะเมื่อก่อน
ขายอะไร
ตอนหนูเป็น เมื่อ เกือบ10 ปีแล้วค่ะหนูเคยค้าขายขายพวกลูกชิ้นทอดอะไรพวกเนี้ยลูกชิ้นทอดไก่ทอดอะไรพวกเนี้ย หนูเคยค้าขายหนูเคยไปซื้อสูตรมาอะไรเงี้ย
และไก่เป็นหรือตายแล้วซื้อมา
ไก่ตายแล้วค่ะหนูไปซื้อหนังไก่หนังไก่ทอดหนังไก่มาทอดขายแล้วก็สูตรน้ำจิ้มหนูก็ไปซื้อมา แต่ช่วงเวลาตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคิดว่า ถ้ามีทุนนี้เราไปลงทุนแล้วคิดว่า มีที่ขายไหมหรือว่า
มีค่ะหนูเชื่อฝีมือหนู ถามน้องสาวหนูเลยก็ได้เพราะว่าหนูเคยขายดีมากหนูซื้อสูตรน้ำจิ้มมาตั้ง10,000เมื่อก่อน
แล้วทำไมถึงเลิกขาย
ค่ะ
ทำไมถึงเลิกขาย
ช่วงนั้นแบบ หนูซื้อเงินเมื่อก่อนหนูก็เคยมีค่ะหลวงพ่อหนูเคยมีรถปิกอัพอย่างเงี้ย แต่ หนูบอกหนูตรงๆเลยนะคะหนูก็เคยเป็นเมียน้อยเขาอย่างเงี้ย แล้วเสร็จทีนี้แฟนหนูอ่ะเขาทำงานแล้วเขาก็ส่งให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้พอดีทางเมียเขารู้ ทางเมียหลวงเขารู้อย่างเงี้ยเขาก็ ไปเลิกไปก็รถก็ไม่ได้ส่งหนูก็เอารถคืน